ทำอะไรอ่ะ
ทุเรียน
อันนี้เป็นทุเรียนลูกแรกของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ
ออกมาเท่าไหร่นะ
สองพันสิบเอ็ด อุ้ย ไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด
นี่ต้องเอาถุงมือถุงมือมาให้หน่อยถุงมืออะไรเนี่ย
อันนี้ถุงมือคนสวนครับ
นี่ไง
อันนี้แม่ค้าทุเรียนเก่า ทำช่ำเหมือนเรียนมานะครับ
เรียนที่ไหนเนี่ยปอกยังไม่ได้เลยเนี่ย
จะได้กินไหมครับวันนี้ เป็นทุเรียนระยองนะครับ นำเข้ามาจากแถวแถวห้วยโป่ง เพราะว่าเขาตั้งอยู่ ติดป้ายไว้ร้อยห้าสิบ ซื้อไปบอกร้อยเจ็ดสิบ หาย แต่ไม่เป็นไร เพื่อการได้ชิมแล้ว ร้อยเจ็ดสิบ ก็ยอม ดูสีเนื้อนะครับ
เดี๋ยว
จะเหลืองแต่ไม่เท่าขี้นะครับ ถ้าขี้จะเหลืองกว่านี้
นี่อะไรเนี่ยฮะ
เร็วเปาเร็วหิวแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆสิแงะอยู่เนี่ยโอ้ลูกใหญ่มาก
อันนี้น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า สองโลเก้าขีด
ใช่เหรอสองโล
น้ำหนักผู้ท้าชิง ไอสัตว์ไม่ใช่มวย
โอ้ดูภูนี้อุ้ยนี่มีภูเล็กด้วยนะ
我这下บางสีโส นี่เป็นทุเรียนที่นำเข้ามาจากเกาหลีนะครับ ทางสมิดาครับ ทางสมิดา คนเกาหลีบ่ครับ
คนอุบลครับอืมเธอดูนี่เห็นปะ
ไม่เห็นครับ
อ้าว
ปาดก่อนสิ ปาดตูด
มันมีอีกภูได้ไง
โอ
โอ้้ยดูสิ
โอ้
นี่มันมีอีกภูหนึ่ง
อันนี้เป็นมีดที่ โลกกูเม่เขาใช้กันนะครับ เนี่ยไม่ดูโทริโกะไม่รู้เรื่องหรอก
คืออะไรอ่ะ
การ์ตูนครับ
พูดแล้ว ได้กี่ภูเนี่ย หน้าผากกูไหมเนี่ย จอสักขนาดนี้
เร็วๆครับแม่ค้ามีคนรอ ซื้อต่ออยู่ครับ ออกช้าอย่างนี้จะทันกินไหมครับ
รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
นกนี่ก็ร้องจังเลยฮะ
ดูสิ
โอ้โชว์เนื้อหน่อยครับแม่ค้า
เนื้ออะไรเนื้อ
นี่ โชว์เนื้อหน่อย
โอ้ เหมือนมากเลย เหมือน
เหมือนหอยสังครับเอาไปวางต่อครับ
นี่อีกภูหนึ่ง
โอ้อันนี้ภูใหญ่ครับ อันนี้แถวบ้านเรียกว่าโบนัสครับ
คือ
ถือว่าแบบแจ็คพอตแจ็คพอตเขาเรียกว่าไงดีอะ ไฮไลท์เลยตัวนี้ตัวชูโรงเลย flagship ของ มุ้ย Simple Simbeong เลยครับ
คืออะไร
ก็ไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อย เซบลู ชักกา เปิดออกครับ อันนี้ลีลา เดี๋ยวว่าจะเปิดแล้ว ต้องปาดตูดก่อนนะครับ เปิดออกมาครับ อือหือ ที่ลดน้ำหนักกันมานะครับวิ่งกันมานะครับ น่าจะหมดกันวันนี้แหละครับ
ไปวิ่งใหม่โอ้กินกินแล้วก็วิ่ง
อ่าถือถือขึ้นมาโชว์หน่อยครับตัดตัดนะครับ
โอ้ ลูกมันสวยมาก
อันนี้น้ำหนักที่ชั่งได้ทั้งลูกนะครับสองโลเก้าขีดสองโลเก้าขีด ให้ บอกแม่ค้าว่าเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับอะไรกรอบนอกไม่มีกรอบนอกนุ่มในนุ่มในอะไร กรอบนอกนุ่มในครับ
สวยปะ ทุเรียนเห็นปะ
ครับถูถือเอียงหน่อยครับถือเอียงโชว์หน่อยครับ ถือขึ้นหน้าเอียงโชว์อย่างนี้นะครับเออ ในคอนหน้าแบบอยากกินหน่อยครับ
อยากกินแล้วเนี่ยนี่หลายหน้าอยากกินละเดี๋ยวขอชิมก่อน
ชิมก้อนเล็กดีไหมครับ ถ่ายรูปก่อน
อืม
ไม่ทันแล้วครับ
อร่อย
เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อนะครับอันนี้ขอไปกินก่อนแค่นี้แหละครับ